สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดที่ 23 กันยายน 2568 รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก 43 43 รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก 88 88 รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก 888 888 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 23 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า